ค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านเทนะคะ กระบะหล่อๆมาสด้านะคะทุกท่านนะ เป็นรถยนต์ปี เก้าเจ็ด ค่ะทุกท่าน พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ดีเซลนะคะ สะอาดค่ะสวยพร้อมเครื่องเสียงชุดกลางนะคะทุกท่านมี ปรีแอมป์ด้วยนะคะ แอร์เย็นค่ะภายในสวยนะคะ รถใช้งานได้ดีปกติเลยนะคะทุกท่าน หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ค่ะ เอกสารครบนะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองไว้ใช้งานนะคะ สภาพดีราคาไม่แพงนะคะ สามารถติดต่อไปดูรถกันได้นะคะทุกท่านที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ โทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยพร้อมกับรายละเอียดนะคะทุกท่านที่ใต้คลิป หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ และสามารถนัดวันเวลานะคะ เพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้เช่นกันนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ถ้าหากว่าถูกใจควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ